เห็นไหมครับว่านี่อะไรครับ มันคือ
ตัง ตังไอ้สัตว์
เอาไว้ทำอะไรครับ
ไว้กินมั้ง
ถูกครับ เราจะเอาไปซื้อส้มตำกิน อร่อยว่าไงครับ เหมือนกันครับ4เมตรนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ล่องแก่งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเงิน 1,000 บาทนะกับพี่สาวคนสวยนะที่กำลังตำส้มตำทีดีต้องมีฝีมือท้ายชูรสตำส้มตำส้มตำตึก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 เอ้าคุณโต้งมาช่วยเสริมนะครับคุณโต้ง ว้าวนะครับผม
นี้เราก็อยู่หน้าร้านส้มตำสุดอร่อยของนครนายกนะครับ
ไม่ทราบว่าพี่สาวชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
กชมนค่ะ
พี่กฎชมนนะครับผมตอนนี้ก็ตำส้มตำสุดอร่อยให้กับเรานะครับ
ระหว่างรอนะครับที่ให้ถั่วเรากินเล่นนะครับตรงนี้ เดี๋ยวโดนครกตีกระบาลนะครับ
ไม่ใช่ครับเป็นมุกแซวเล่นนะครับผม
วาง ไว้ที่เดิมก่อนนะครับ
เรียกได้ว่าเล่นล่องแก่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังมีส้มตำอร่อยอร่อยทานวันนี้มีส้มตำมีไก่ย่าง
ครับ
กี่ตัวครับ
2 ตัวครึ่งครับ
ครับผมแล้วมีน้ำตกหมูแบบพิเศษพิเศษนะครับรสชาติแบบแซ่บมากนะฮะหลังจากที่ผมได้ชิมไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับขอบอกนะ
โคตรไหวครับ เดี๋ยวนี้นะครับเป็นการเติมพลังงานของเรานะครับ เพื่อ
ได้ครับ
ต่อกิจกรรมต่อไปนะครับ
กิจกรรมอะไรครับคุณโต้ง
กับปาร์ตี้ริมบ่อปลาคาร์ฟครับ
ไอ้ยะโอ้โห
ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับคอนเซปต์เกรียนตอนนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละคนจะเกรียนกันแค่ไหนนะครับ
แต่ก็กาก เจอกันครับพี่
เดี๋ยวเรารู้กันนะครับคืนนี้ครับ
ครับผม เจอกันครับผมคืนนี้นะครับ ถ่ายพี่ส้มตำหน่อยครับที่จ้องร้องเพลงจบ3
ตำส้มตำ
4ตำส้มตำเทดีต้องมีฝีมือไอ้ชูรสตำส้มตำส้มตำส้มตำขอเดี๋ยวพี่เขาด่า
ส้มตำ พี่บอกเอาตากตีกับบาลมึง
ขอบคุณครับ